ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะเพื่อได้มีการเปิดอนุสาวรีย์และหอเกียรติยศพลตรีธวัชชัยบุษภาหรือว่าจ่าโตนะคะเชิดชูวีรกรรมทหารกล้าค่ะ ที่โรงเรียนบ้านโนนสังสีค่ะตำบลบ้านส่งอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารพลเอกบุญสินผาดกลางค่ะที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานในพิธีเปิดอนุสาวรีย์และหอเกียรติยศพลตรีธวัชชัยบุษภาโดยมีนายอำเภอคำชะอีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนค่ะและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยทางพลตรีธวัชชัยบุษภานะคะเดิมยศคือจ่าสิบเอกได้มีการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ตรวจการหนาประจำจุดตรวจการสัตตโสมนะคะที่ฐานปฏิบัติการฟาลั่นตามคำสั่งของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองในภารกิจป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยในช่วงเสาร์ตรู่ของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะจุดตรวจการดังกล่าวถูกฝ่ายกัมพูชาใส่อาวุธยิงสนับสนุนรวมถึงรถถังระดมยิงเข้ามาอย่างรุนแรงค่ะ
ด้วยความกล้าหาญครับและก็ความมุ่งมั่นในการปกป้องพื้นแผ่นดินไทยจ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภาครับได้ฝ่าอันตรายเข้าปฏิบัติหน้าที่ตรวจการและก็ร้องขอการยิงสนับสนุนจากฝ่ายไทยจนสามารถรักษาพื้นที่ไว้ได้สำเร็จก่อนสิถูกอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายตรงข้ามยิงเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่จากวีรกรรมอันกล้าหาญดังกล่าวครับกองทัพบกก็ได้มีคำสั่งปูนบำเหน็จพิเศษเลื่อนยศเป็นพลตรีธวัชชัยบุษภาและก็ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญเพื่อเป็นเกียรติยศแก่ตัวเจ้าของเองและก็วงตระกูลสืบไปครับ
ทั้งนี้เองค่ะทางจังหวัดเองนะคะโดยอำเภอคำชะอีนะคะรวมกับทุกภาคส่วนและก็ครอบครัวของพลตรีธวัชชัยบุษภานะคะได้ร่วมกันจัดสร้างอนุสาวรีย์และก็หอเกียรติยศซึ่งสร้างขึ้นที่โรงเรียนบ้านโนนสังสีค่ะเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความเสียสละความกล้าหาญและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปจากนั้นค่ะในช่วงของหาโมงแลงนะคะทางพลเอกบุญสินผาดกลางนะคะได้มีการเดินทางไปบรรยายพิเศษค่ะที่ศาลาประชาคมอำเภอคำชะอีซึ่งบรรยายในหัวข้อจากแนวหน้าสู่แนวหลังสร้างพลังแห่งความดีให้กับนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะสร้างแรงบันดาลใจและก็ปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความเสียสละเพื่อส่วนรวมนั่นเองค่ะ